ยินดีต้อนรับสู่ช่องคาอัปเดตแหล่งรวมข่าวสารและอัปเดตรถยนต์ใหม่จากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นรถเปิดตัวใหม่รถต้นแบบรถหรูหรือรถใช้งานจริงที่น่าสนใจเรานำเสนอทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์ให้คุณแบบใกล้ชิดที่สุด และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถรุ่นใหม่ที่หลายคนอาจไม่คาดคิดมาก่อน การรวมตัวของสองโลกที่แตกต่างแต่ลงตัวอย่างน่าทึ่ง กับการเปิดตัวของ สองพันยี่สิบห้า Ford Mustang Pickup รถกระบะสไตล์สปอร์ตที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานของ Muscle Car ชื่อดังอย่าง Mustang Ford Mustang Pickup สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นการพลิกโฉมครั้งสำคัญของแบรนด์ Ford ด้วยแนวคิดใหม่ที่นำเอาความแรงและความสปอร์ตของ Ford Mustang มาผสมผสานเข้ากับความแข็งแกร่งและการใช้งานอเนกประสงค์ของรถกระบะ ทำให้รถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ดูโดดเด่นและเร้าใจเท่านั้น แต่ยังตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวันและสายลุยที่ต้องการความแปลกใหม่ รูปลักษณ์ภายนอกของ Ford Mustang Pickup ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นสะกดทุกสายตาตั้งแต่แรกเห็น ด้านหน้าของรถยังคงเอกลักษณ์ของ Mustang ไว้อย่างชัดเจนทั้งไฟหน้าเลดทรงเฉียบคมกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ม้าป่าที่เป็นสัญลักษณ์ของรุ่นนี้ เส้นสายบนฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ดูบึกบึนแต่ยังคงความสปอร์ต เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นได้ว่ารถมีการยกความสูงจากพื้นให้มากขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่บนเส้นทางที่สมบุกสมบัน พร้อมล้ออัลลอยขนาดใหญ่และซุ้มล้อแบบดุดันให้ความรู้สึกแข็งแรง ด้านท้ายของรถถูกออกแบบให้ลงตัวกับความเป็นรถกระบะโดยแท้ แต่ยังคงดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวสไตล์มัสแตงไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายเลดแบบ สาม แท่งที่เป็นซิกเนเจอร์ของรถรุ่นนี้ หรือฝาท้ายที่มีการออกแบบให้ใช้งานสะดวกพร้อมระบบเปิดปิดอัตโนมัติ ที่เก็บสัมภาระด้านหลังถูกออกแบบให้รองรับการบรรทุกของได้หลากหลายทั้งใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล ภายในห้องโดยสารของ Mustang Pickup สองพันยี่สิบห้า ยังคงความเป็นรถสปอร์ตอย่างเต็มตัว คอนโซลกลางถูกออกแบบให้เน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง ด้วยหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ทั้งแบบดิจิทัล และจอสัมผัสที่เชื่อมต่อระบบ Sync ห้า รุ่นใหม่ล่าสุดเบาะนั่งแบบสปอร์ตทรงกระชับหุ้มด้วยวัสดุหนังคุณภาพสูงพร้อมการปรับไฟฟ้าและระบบระบายอากาศ ระบบแสงไฟภายในแบบ Ambient Lighting ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ช่วยเพิ่มบรรยากาศให้รู้สึกพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ฟอร์ดไม่ลืมที่จะใส่ความทันสมัยให้กับรถรุ่นนี้ด้วยฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบชาร์จไร้สายช่องเสียบ ยู เอส บี-C ระบบเสียงจาก Bang and Olufsen ระบบแผนที่นำทางแบบเรียลไทม์และระบบสั่งงานด้วยเสียงที่สามารถควบคุมฟังก์ชันหลักได้อย่างสะดวก แม้ผู้ขับขี่จะกำลังอยู่ในเส้นทางที่สมบุกสมบันก็ตาม ในด้านขุมพลัง Ford Mustang Pickup สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ วี หก EcoBoost Turbo คู่ที่ให้สมรรถนะการขับขี่ที่เร้าใจและแรงบิดสูง พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดได้รับการปรับจูนให้เหมาะสมกับน้ำหนักบรรทุกและการขับขี่แบบออฟโรด ระบบกันสะเทือนแบบพิเศษที่ออกแบบมาสำหรับการลุยทางวิบากช่วยให้รถสามารถรับแรงกระแทกได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากความแรงและความทนทานฟอร์ดยังใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัย ด้วยการติดตั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Ford Company Pilot สามร้อยหกสิบ ซึ่งประกอบด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมช่วยพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive ระบบตรวจจับจุดบอด และกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การถอยจอดหรือการขับขี่ในที่แคบเป็นเรื่องง่าย สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยและยังต้องการความเท่และแตกต่างจากรถกระบะทั่วไป Ford Mustang Pickup สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดมันไม่ได้เป็นแค่รถกระบะธรรมดา แต่มันคือการนำจิตวิญญาณของ Muscle Car มาสร้างสรรค์ในรูปแบบที่ใช้งานได้จริง ตอบโจทย์ทั้งไลฟ์สไตล์เมืองและการใช้งานหนักในแบบฉบับของ Ford และทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดของ Ford Mustang Pickup สองพันยี่สิบห้า รถที่ผสมผสานความแรงความเท่และความอเนกประสงค์เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว หากคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคาอัปเดตของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ รถเปิดตัวและรีวิวสุด Exclusive อีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ